แต่เพียงเราจับประเด็นว่ามันจะเข้าหลักสิบตัวไหนแค่นั้นล่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักนิดอ๋อยกสูงๆหน่อยเนาะ เนื้ออธิบายนี่คือกรอบแปดหลักแสนเนอะ
ขยายนะครับขยายขยาย
กรอบภู กรอบหมานกรอบรวยด้วยกรอบนี่
<laughs> ก็มันกับด้วย
กรอบเฮงพร้อม
กับเหมือนกับเอง
งวดนี้น่าจะอยู่นี่นี่แหละสองตัวนะเบื้องต้นเอาสอง จุดนั้นก็เออ เอฟ ซี ที่สั่งคัมภีร์นะผมเพิ่ง ส่งเมื่อเช้านี่น่าจะอีกสองวันสามวันถึงนะ
ครับ
หลายคนอยู่สั่ง อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าคือเดี๋ยวผมจะส่งไอ้ ไอ้วิธีการคิดถ้าวิธีวิธีการคิดนะ
ต้องมาดูดูแบบนี้
ถ้าไม่เข้าใจโทรมาถามผม
ใช่ครับ
ไลน์มาถามผมก็ได้แล้วก็ ในหลักการของผมคือต้องขีดเส้นทั้งเล่มเนอะ จะมีผมจะแบ่งไว้หมดเลย
ก็ดูไปอ่านไปแบบนี้แหละเวลาไลฟ์สดก็มาดู
เออขีดขีดขีดเรา เราก็ไปดูว่าผมชี้ตรงไหนก็ไปจัดการตรงนั้นละ
ครับ
เดี๋ยวอีกสักสองวันคงจะถึงไม่เกินสามวันนะ เอฟ ซี ผมส่งไปแล้วเมื่อเช้านี้ ว่าเขาส่งเมื่อวานพอดีเขาลืม
ครับ
คนไปส่งมันก็ไกลเนาะสิบโล ก็เขาก็ต้องมีงานถึงไปส่งได้ก็เลย
ก็พ่วงไปกับเขา
เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ไปส่งวันนี้
อืม
เนี่ยนะกรอบกรอบตัวนี้นะ
อันนี้ตัวเล็กก่อนนะ ตัวเล็กตัวเล็ก
ดูกรอบกับตัวเล็กก่อนเดี๋ยวจะขยาย
อ่า แม่
ชัดหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดีเลย์ช้าอยู่
ครับ อาจะแป๊บหนึ่งนะครับ
ในรูปดีเลย์ยังไม่ขึ้นเลย
เราจะคุยสำหรับแนวทางเราไปก่อนเนาะ
คือปกติผมไม่ค่อยกักเลขนะ
เรื่องวาง ครับ
ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอ เรื่องก็เรื่องคือหาเห็นแล้วเนาะกรอบแปดหลักแสนเห็นละ
<laughs> อ่า
ผมยัง มันเหมือนกับอะไรสักอย่างอยู่มันยังขาดอะไรสักอย่างเลยยังไม่กล้าเขียน
ยังไม่เต็มที่
แต่ว่าถ้าจะเขียนปูพรมเขียนได้อยู่แต่ยังเดี๋ยวให้จับทางก่อน
ครับ
ปูพรมเราเราเคยเขียนอยู่ช่วง สี่ปีหรือห้าปีแล้วเราเราเล่นปูพรมแล้วเราค่อยมามาร์ก
ใช่ นั้นเป็นมุกเดิมแล้วนะ
มุกเดิมมันเป็นมุกเดิมเราเขียนปูพรมแต่ว่ามันก็ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งงวดนั้นนะจำได้
ครับ
อย่างน้อยก็ถูกบนล่างตัวหนึ่งถ้าเรา เขียนเรามามาร์กเลยว่าจะเอาแบบเก่าหรือจะเอาแบบใหม่ไปเนี่ย
อันนี้แปดหลักแสนตั้งแต่ต้นปีมามากี่รอบลุงที่พูดถึง
แต่หลักแสนรู้สึกมาสองรอบแล้วมั้ง
มาไหม สองแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่ต้นปีหกหกแปดนะครับ น่าจะ
สองรอบหนึ่ง หนึ่งโอมาเจ็ดร้อยเราถูกเต็มเต็มนะ
อ่า
ออกศูนย์ศูนย์นะเราถูกนะแปดหลักร้อยนั่นนะ
ครับ อ่าจำได้นะ
แล้วก็มา แปดหลักแสนนี่มาออกแปดเก้าสี่แล้วก็ เราน่าจะเดาถูกที่ว่าเก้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 ามา
อ่า
เก้ามาแต่ไม่รู้เก้าอะไรเป็นออก
ครับ
ออกเก้าสี่
อ่า
แล้วมาออกหกสามอีก
ครับ
งวดนี้จะออกอะไรนี่คือปัญหาเราเคยทำได้ช่วงต้นปี
อ่า เราเคยทำได้
รู้สึกว่าจะประมาณเดือน เดี๋ยวนะ อาจจะกุมภามั้งเราน่าจะ ได้ศูนย์ศูนย์เต็มๆอะ
เอาแบบเจ๋งๆเหมือนศูนย์ศูนย์นะ
นี่ฮะ
<laughs>
นี่แหละมันท้าทายเราอะเรา
ต้องใจเย็นๆนะครับ
เขียนน้อยตัวเดียวถูกมันถือว่าคุ้มแล้ว
เขียนน้อยต่อยหนัก
แต่วันนั้นเราปล่อยไวนะ
ครับ
เราปล่อยไวมากงวดนี้รู้สึกมันจะช้าอะไรไม่รู้ผมเคยว่าผมรู้สึกว่ามันจะเป็นคุ้นๆอยู่ แต่เราจะอ่านไปยังไงอะ คือ มันจะมีเทคนิคคือเราลองไล่ดูมัน มีพักหลังมาหัวมันจะออกนอกกรอบ ตอนนี้เขาตีกลับ ตีกลับมาอยู่ช่วงที่เป็นเลขศูนย์คือหลุดนอกกรอบเลย เราก็ต้องอาศัยแนวทางอย่างอื่นช่วย ทีนี้พอจากหลุดจากศูนย์เขาก็เข้ามาในกรอบนะ คือห้าเก้าสี่
ครับ
เพราะไอ้ไอ้ตรงกรอบนี้ไอ้ตัวขยายไม่ได้มา แล้วก็ แปดหลักแสนครั้งสุดท้ายหลุดนอกกรอบคือหลักหน่วยหลุด แต่ว่าสองตัวอยู่ในกรอบ นี่ นี่ให้ดู ของปีนี้เริ่มที่เจ็ดร้อย เจ็ดศูนย์ศูนย์หลุดนอกกรอบ เขาไปอยู่อีกเซตหนึ่ง ซึ่งว่าไม่ได้ขยายให้ดูเลยยังยัง ยังไล่ให้ดูไม่ได้เพราะว่านี่เขียนแป๊บเดียวกันเลยเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ สองครั้ง แปดครั้งที่สองของปีนี้อ่ะ เขาออกแปดเก้าสี่ นะแบบนี้นะ แล้ว แปดหลักแสนครั้งสุดท้ายของปีนี้ออก ห้าหกสาม ในกรอบมีสองตัวหลุดมาตัวหนึ่งทีนี้ เราคิดว่าเขาจะไปไหน หลักแนวคิดเราจะไปไหนเราก็ต้องไปค้นพื้นฐานของตัวเลข ห้าหกสามนี่คือแปดหลักแสนครั้งสุดท้าย ก่อนหน้านั้นแปดเก้าสี่ ก่อนแปดเก้าสี่มันเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือเปล่า เจ็ดศูนย์ศูนย์ก่อนเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วแปดเก้าสี่แล้วก็มาห้าหกสามหวยก็งวดนี้ผมคิดว่า สองตัวจะหลบเข้าไปอยู่ในกรอบเหมือนเดิม
อืม
เขาจะไปไหนเขาจะไปหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งก็ไม่กี่ตัวหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้า เมื่อกี้ห้าหกสามแล้วก็จะ เมื่อกี้ออกห้าสองใช่ไหมเออเออห้าสองปั๊บ มันรับทะแยงหนึ่งหกหกหนึ่งเห็นไม่มีหวังแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ถ้าดูตามบันไดเขา เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นี่ดูสเต็ปก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวนะ อธิบายยังไงเนาะ หนึ่งศูนย์ เก้าหก ตามแปดหลักแสน มันมันมันมีปัญหานะแปดหลักแสนบางทีนะ พอเขาเดินมา เก้าคือ แปดเก้าสี่ พอเข้าหกปั๊บ ห้าหกสามวันนี้มันแตกทีนี้ออกจากหกเขาจะไปไหนถ้ามาห้าเราก็เห็นเห็นไม่ไม่กี่ตัว ห้าหก ห้าเก้าห้าหนึ่งแต่ถ้ามาหนึ่งก็ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่งหกแต่ถ้าเป็นหลุดไปสี่ สี่หก นี่แหละไล่ไล่อ้อมสี่มีเปอร์เซ็นต์ดูถ้าไปเจ็ดเห็นไหมเป็นเจ็ดหกหวยจะอยู่โซนประมาณนี้ผมให้ดูประมาณแต่เพียงเราจับประเด็นว่ามันจะเข้าหลักสิบตัวไหนแค่นั้นล่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักนิดอ๋อยกสูงๆหน่อยเนาะ เนื้ออธิบายนี่คือกรอบแปดหลักแสนเนอะ
ขยายนะครับขยายขยาย
กรอบคู กรอบหมานกรอบรวยด้วยกรอบนี่
<laughs> ก็มันกลับด้วยครับ
กรอบเฮงพร้อม
กับเหมือนกับเอง
งวดนี้น่าจะอยู่นี่นี่แหละสองตัวนะเข้าหกสาม นี่เราอ่านว่าเขาจะไปไหนอ่ะเขาจะไปเจ็ดหรือเปล่าเจ็ดก็น่าจะเป็นเป็นเจ็ดห้าได้เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าได้แบบนี้ เข้าหนึ่งก็หมูหมูอ่ะ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้ามีแค่นั้น ถ้าเข้าสี่เห็นไหมสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้ามีแค่นั้นหวยมีแค่นั้น ครับ นะเอาตามนี้ก่อนเบื้องต้นให้ขนาดนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับประเด็นก่อนว่าหลักสิบจะเป็นเลขอะไร แต่บางครั้งเราจับไปจับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะบอกให้
ไม่แน่ ไม่แน่
ในกรอบอาจจะมีทั้งบนทั้งล่าง
อืมเผื่อฟลุก
กรอบมหัศจรรย์นะตัวนี้
ก็ปลดหนี้
กรอบปลดหนี้เลยล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะทำให้ได้พยายามเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามขอขอหาหลักสิบก่อนว่าจะเขาจะเป็นอะไร
ครับ
นะ แต่ถ้าศูนย์มาแทรกมันเป็นไปได้เป็นไปได้อยู่เลยก็ว่า เลยว่าเดี๋ยวต้องดูถ้าศูนย์ ศูนย์เข้ามาแทรกบนเนี่ยเราจะไปตัวไหนเดี๋ยวนี้
ครับ
ก็จับออกออกจากนี้สองตัวก็ไปเข้าคู่กับเลขศูนย์ นี่สูตรนี้ก็ยังพอไปได้อยู่ ฝันว่านั่งท้ายมอเตอร์ไซค์สามคนมันก็จะมีสองมีเจ็ด มีศูนย์มีสามเนาะมันเคยออกอะไรเจ็ดสามหรือเปล่า